สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับ vlog ของเราหายจากการทำ vlog บ้านไปนานมากๆ ซึ่งวันนี้เรากลับมาพร้อมกับ โปรเจกต์ใหม่ใหญ่ ก็คือห้องน้ำนะคะแต่ตอนนี้ก็มีช่างเริ่มเข้ามาทำแล้วนะคะ มาปูพื้นมาทำมากำแพงมาทำอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังขาดในส่วนของเฟอร์นิเจอร์วัสดุข้างใน พวกกระเบื้อง พวกอุปกรณ์ซิงค์อะไรอย่างนี้นะคะ พวกตู้ชั้นอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะเอามาประกอบในห้องน้ำนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ Svane Køkkenet นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกันกับครัวของเรานั่นเองนะคะ เราก็จะไปดูกรวัสดุอะไรกันของห้องน้ำเขานะคะ จะไปเลือกซิงค์เลือกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันที่ช็อปเลยนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบไหนมานะคะ แล้วก็จะหมดไปทั้งหมด <laughs> กี่บาทนะคะ งบประมาณจะใช้ไปเท่าไหร่นะคะ โอเค see you there.
I hvert fald Svane køkkenet.
Så kan vi altid sige, at det vil vi ikke have, det piller.
Har du tegningen, skat?
Ja, det har jeg.
Og indgangen her,
Ja.
så kommer der så den med som væg.
Ja.
Så spændende, og svært. Det skal jo ikke være sådan, man står inde i væggen, hvis der
Nej, så det er helt krummet sammen der.
Og hvad er grunden til, at det er
Det kan du se. Men altså, du kan jo godt få noget, der er dybere nu.
Det er det samme
Ja, jo, lige præcis, ikke? Så det er jo sådan ikke det, der er
Det er fint nok.
Ja. Altså typisk bruger det vil være meget almindeligt, at man gør det. Altså det er alt muligt forandrer, ikke? Men altså det er altså sådan en anden synes, ikke? Hvis muligt, ikke?
Det er mere så, at jeg ved, at det kan lade sig gøre.
Ja, men altså, du får lige mit kort, inden vi går sammen. Jeg laver en tegning, og så
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเป็นการสั่งของที่รวดเร็วมากเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่า เอ้ยดีมากเลย เพราะว่าเหมือนเรารู้จักแบรนด์เขาแล้ว เรารู้จักวิธีการทำงานของบริษัทเขาแล้วนะคะ มันก็เลยเหมือน เราไปถึงเราก็บอกว่าเรามีครัวแบบนี้แบบนี้เราต้องการจะทำห้องน้ำที่จะมา match กับครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเหมือนง่ายขึ้นนะคะ เราไม่ได้แบบเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้เราเลือกแบบไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางพี่คนเมื่อกี้ที่ดูแลเรานะคะ เขาก็จะไปทำไปเสนอราคา แล้วก็ไปวาดแบบไปวาดให้เราเห็นภาพว่ามันจะออกมาเป็นยังไงจากของที่เราเลือกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตัดสินใจ final กันอีกทีว่าเราจะเอาแบบนี้ไหมตามที่เราคุยกันไว้นะคะ พร้อมกับราคาที่เขาจะเสนอมานะคะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะหมดไปเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะแวะไปดูเครื่องดูดฝุ่นนะคะ robot นะคะ ซึ่งคุณพ่อเขาขอเป็นของขวัญในช่วงคริสต์มาสนี้นะคะ แล้วมันจะมี Black Friday เดี๋ยวไปดูนะคะ ว่ามันจะลดเหลือเท่าไหร่นะคะ ถ้าเจอเราได้นะคะ แล้วราคามันสมเหตุสมผล สมเหตุสมผลก็คือเรามีงบจ่ายได้นะคะ ก็จะสั่งซื้อไปเลยนะคะ คุณพ่อก็จะ happy นะคะ เพราะว่าที่บ้านคุณพ่อรับหน้าที่เป็นคนดูดฝุ่นนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่าเครื่องดูดฝุ่นเราเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะเราอยากได้รุ่นนี้ Robot Roomba J7 Plus แต่ว่ามันไม่มีตัวโชว์ตรงนี้ เห็นแต่กล่องอันนี้นะคะ แต่ว่าไม่เห็นตัวโชว์ นี่มันก็มีหลากหลายราคาเลยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 10,000 บาทเนาะ1999 ตัวนี้ประมาณ 15,000 ตัวนี้ประมาณหมื่นต้นๆตัวนี้ก็หมื่นต้นๆ ตัวนี้ 25,000เออข้างบนนี้จะแพงหน่อยนะคะของ Roborock ส่วนอันนี้ของ Dreame ก็ประมาณ 15,000 นี่นะคะจะมีเห็นว่ามันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะเหลือ333 15,000เครื่องดูดฝุ่นของ Dyson นะคะ เป็นแบบมือถือเนาะ อันนี้ตอนแรกมินก็ดูไว้เหมือนกันนะคะ แต่พี่ลาสบอกว่าสุดท้ายฉันก็ต้องเป็นคนดูดฝุ่นอยู่ดี เพราะฉะนั้นฉันขอใช้แบบ robot ดีกว่านะคะ ราคาก็แพงกว่า อันนี้มันไม่ลดไง มันก็เลยแพงกว่าตัว robot นะคะ นี่ถ้าอันนี้อันที่ลดก็คือราคาเท่ากับตัว robot เลย แต่ตอนนี้เราสนใจสิ่งนี้นะคะ ของ Dyson เราวนกลับมาที่ Dyson ตัวนี้อีกนะคะ เพราะว่าทุกคนมันมีหัวที่เป็นไดร์เป่าผมใช่ไหม ซึ่งบ้านมิ้นท์อะไดร์เป่าผมมันเริ่มจะแบบมันเป็นไดร์แก่แล้วนะคะ มันอาจจะถึงเวลาเปลี่ยนแล้วไง เราอาจจะไปขายคุณสามีได้ว่านี่ไงเธอมันมีหัวที่เป็นไดร์เป่าผมด้วยนะ แล้วฉันก็สามารถแบบว่าเนี่ยตอนเธอเซ็ตผมอ่ะเธอก็สามารถเปลี่ยนเป็นแปรงแบบนี้ได้เห็นไหม เราอาจจะไปขายคุณสามีกันนะคะ ทุกคนคะดิฉันโดน สามีหลอกมาค่ะ
Actually, should we go the other way around?
ตอนแรกตอนจะออกจากบ้านใช่ไหม เขาบอกเราว่าเธอ
เดี๋ยวเราแวะไปดูเครื่องดูดฝุ่นที่เราคุยกันไว้ได้ไหมเนี่ยมันลดราคาฉันอยากจะไปดูอะไรเงี้ยพอเรามาถึงที่ร้านนะเขาก็ไปยืนต่อคิวมิ้นก็งงว่าไหนเครื่องดูดฝุ่นที่จะมาดูอยู่ที่ไหนล่ะไปดูกันซิพี่เขาก็บอกว่าอ๋อฉันสั่งซื้อไว้แล้วเราแค่จะมารับมิ้นแบบฮะเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ที่คุยกันไว้ไม่ใช่หรองงจ้ะแม่โดนแบบว่ามาจ่ายตังค์มันก็บอกเออนี่เป็นของขวัญคริสต์มาสสำหรับเราสองคน
งง ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ ฉันหรือเธอเข้าใจผิด ลาชอบหลอกอะเหมือนตอนซื้อทีวีเลย Black Friday อะ ทุกคนคะพอกลับมาถึงที่บ้านนะเรามินก็มีเวลาได้มานั่งนึกทบทวนสรุปได้ว่าวันนี้เราโดนหลอกไปเสียเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ พอมินมานึกย้อนดูแล้วนะ เหมือนคุณสามีเขาวางแผนมาแล้วเป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าปกติเขาจะมีประชุมอะไรของเขาเยอะแยะใช่ไหม แต่วันนี้อยู่ดีๆช่วงพักกลางวันนะคะ เขาก็รีบวิ่งมาบอกมินว่าทำเหมือนมันบังเอิญ แต่จริงๆคือ plan มาแล้วนึกออกปะแบบว่าเฮ้ยพักเที่ยงแล้วเรามีเวลาเดี๋ยวเราไปดูเฟอร์นิเจอร์สำหรับห้องน้ำกันไหมแบบสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ มิ้นก็บอกเออไปสิเพราะเหมือนเราเคยคุยกันมาแล้วก่อนหน้านี้ว่าเราอยากจะไปเนาะมิ้นก็คิดว่าเออเขาคงบังเอิญจริงๆที่เวลาเขาได้แล้วเขาก็อยากไปวันนี้เราก็โอเค แต่งตัวปุ๊บปั๊บขึ้นรถไปด้วยกันนะคะแต่พอระหว่างทางเขาก็เกริ่นนะว่าเนี่ยเครื่อง robot ดูดฝุ่นน่ะมันลดราคาอยู่นะเขาอ่านรายละเอียดมาแล้วในเว็บไซต์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาอยากขอแวะไปดูของจริงที่ shop หน่อยได้ไหมว่ามันลดจริงหรือเปล่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมินก็บอกเออได้สิเพราะว่ามันก็มี shop อยู่ใกล้ๆอยู่แล้วใช่ไหมที่เราจะไปดูอะไรเงี้ยเขาก็บอกเออใช่มันมี shop นึงอยู่ใกล้ๆทำเป็นเหมือนแบบว่าเอ้ยบังเอิญจังเลยที่ shop นั้นมันอยู่ใกล้ๆกับครัวกับห้องน้ำที่เราจะไปดูสรุปนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเขาสั่งจะไปรับอ่ะคือเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องไปสาขานั้นเพื่อที่จะไปรับของนึกออกไหมซึ่งมันเป็นการวางแผนมาแล้วอย่างดีว่าฉันจะไปดูครัวตรงนี้นะเสร็จแล้วฉันจะไปรับของที่ฉันสั่งซื้อไว้ที่ร้านตรงนี้นะคือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่วิธีที่เขามาคุยกับมิ้นมานำเสนอเราอ่ะก็คือเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญที่แบบพอดีไปหมดเลยทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องโอ้มันลดราคาสรุปนะคะฉันมานั่งคิดไปคิดมาโดนสามีหลอกไปเสียเงินนั่นเองนะคะวันนี้โอ้ยนางแนบเนียนมากคือจริงๆจะซื้อเราก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราคุยกันมาอยู่แล้วมันก็วางแผนมาแต่ทำไมต้องมาทำเป็นเนียนเหมือนกับว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญมันเป็นแบบเอ้าอันนี้พอดีไปตรงนั้นพอดีเดี๋ยวเราแวะไปดูโอ้มันมีของอะซื้อพอดีอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยไม่เข้าใจ โอเคค่ะทุกคนบ่นเสร็จแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Weekend Vlog ของเรานะคะ วันนี้เปิด Vlog กันบนรถ โดยที่ไม่มีเด็กๆเนาะปกติก็จะวิ่งกันเจียวจ้าวอยู่ข้างหลังนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เด็กๆยัง อยู่ที่อนุบาลกันอยู่นะคะ ยังไม่ได้เริ่มเรียนเนาะมิ้นกับพี่ลาสนะคะ จะเข้าในเมืองไปช้อปปิ้งกันนิดหน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะ ว่าเราจะไปซื้ออะไรกันนะคะวันนี้ <laughs> เออจริงๆ วันนี้มันเป็น Black Friday ด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเนาะเพราะเดี๋ยวคุณสามีเขาต้องกลับมาทำงานนะคะ ก็คิดว่าจะแค่ไปซื้อของที่เราตั้งใจจะไปซื้อแล้วก็กลับนะคะ เราอยู่กัน อ้าวไม่เห็นพ่อ I cannot see you, only black day, black day. เราอยู่กันที่อีลงนะคะ ดูกันนะคะว่าเราได้น้องคนไหนไป เดี๋ยวเราจะพาคุณพ่อไปเลี้ยงกาแฟนะคะ เป็นการขอบคุณสำหรับของขวัญทักส์การ
You're welcome, you pay yourself some of it yourself.
ไปเลี้ยงกาแฟคุณพ่อกันนะคะ คุณพ่อ
Hard to replicate.
คุณพ่อหิวเหรอคะ Are you hungry? <laughs>
I'm so hungry.
Why don't you order some egg, some like the set?
When I get home.
ตอนนี้พาคุณพ่อมาเลี้ยงกาแฟนะคะ หลังจากที่จ่าย เงิน
Then I should get a haircut tomorrow.
<laughs> New Year New Hair.
Foaming.
กาแฟมาแล้วค่ะ ของมินสั่งเป็น hot chocolate นะคะ